สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดตกแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ด้วย เจ้าเลื่อยพกพา เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ลุยเลย
ต้นปีหรือว่าต้นกาสะลองก็ต้นนี้ปลูกมาหลายปีเริ่มโทรมแล้ว เราต้องตัดตกแต่งให้เขาแตกใหม่ ดอกปีบเขาจะมีสีขาวกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ยังมีสรรพคุณช่วยรักษาริดสีดวงในจมูกได้ด้วย คือการเอาดอกนี่แหละค่ะไปตากแห้งแล้วก็นำมามวนเป็นบุหรี่แล้วก็สูบเพื่อรักษาอาการ และดอกปีบเขาก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของนางพยาบาลไทยด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นดอกไม้ประจำตัวของนางโคราคเทวี ซึ่งเป็นนางประจำวันจันทร์ในธิดาของพระอินทร์อีกด้วย เป็นไม้มงคล ถึงขั้นตอนนี้เราต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าหล่นลงไปข้างล่าง ผู้คนสัญจรไปมางานเข้าเลยเพื่อนๆจ๋า งานนี้วันนี้ไม่ต้องง้อผู้ชายก็ได้ ทำเองได้ค่ะ เพียงแค่มีเลื่อยแบบพกพาแล้วก็พับได้สะดวกสบาย เราอยากตัดตกแต่งกิ่งไม้เมื่อไหร่จัดไปจ้า ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ชอบตัดตกแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ ก็จัดการได้เลยค่ะ มีแค่ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากเลย งานนี้เราก็ไม่ต้องง้อผู้ชาย เราจัดการได้วันนี้ตามใจเราเลย เราอยากจะตัดต้นไหนอะไรยังไง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เรามาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ดูความเนียบ ดูก่อนค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เรียบร้อย สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดเป็นท่อนเล็กๆ ท่อนสั้นๆนะเพื่อนๆ เพื่อว่าเราจะได้เก็บเอาลงไปทิ้งข้างล่างได้ง่ายได้ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้วค่ะเพื่อนๆ เราต้องตัดแต่งกิ่งไม้ที่อายุปลูกไว้นานแล้วนะคะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยค่ะ เขาจะไปอุดตันท่อระบายน้ำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเตรียมแล้วเข้าสู่ฤดูฝนต้องตัดกิ่งไม้ที่มีอายุแก่แล้วค่ะ
ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ชิลๆ สไตล์สบายแบบ Wiwi63 Channel ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อากาศยังดีอยู่
อากาศยังดีอยู่ แต่พอหันไป ว้าว แสงแดดเริ่มไล่เราแล้วเพื่อนๆ เล็งมือกันนิดนึง
นะ แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว เด็กน้อย2ตัวก็ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้กัน นี่เสร็จแล้ว1ท่อน2ท่อนเพื่อนๆ ลงมือทำเองก็สบายใจดีนะเพื่อนๆ นี่แดดมาแล้วค่ะ คือว่าเราทำเองเราก็ได้ดั่งใจเราเนาะ ถ้าให้คนอื่นทำให้บางทีก็มีเคืองๆ ถ้าถูกใจก็คือทำเองเลย นี่เห็นไหมผลงานของเลื่อยพกเพื่อนๆ นี่เลยมันสะดวกจริงๆ นี่เกลียสวยงามค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยใครชอบตัดตกแต่ง นี่ต้นต่อไปก็คือต้นมะขาม
ต้นมะขามก็เป็นพันไม้มงคลนะคะ เป็นพันไม้มงคลพระราชทาน และเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย มะขามในไทยก็จะมีมะขามอยู่2ชนิดค่ะ ก็คือมะขามหวาน และก็มะขามเปรี้ยว กิ่งมะขามก็ถึงว่าเขากิ่งเล็กจริงๆนะ แต่ว่าความแน่นความเหนียวของเขามีอยู่นี่ค่ะ ผลงานเก็บแล้วเป็นบางส่วน แล้วก็มีกำลังใจจากลูกๆอีก2ตัว ชิวๆ เป็นกำลังใจให้แม่ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ต้นส้มจี๊ดกันค่ะ ต้นส้มจี๊ดนี่ก็ปลูกมาหลายปีเหมือนกัน เขาเริ่มโทรมแล้วค่ะ ต้นส้มจี๊ดก็เป็นไม้มงคลเหมือนกัน มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณช่วยต้านหวัดด้วยนะ แก้ไอขับเสมหะ แก้เจ็บคอ และก็แก้โรคภูมิแพ้ทางลำคอ นิยมปลูกประดับไว้หน้าบ้านนะคะ โดยมีความเชื่อว่าส้มจี๊ดเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์แบบเงินทองไหลมาเทมานำความซึ่งความเจริญรุ่งเรือง และก็ความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ปลูกและก็ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านด้วย เพื่อนๆ ส้มจี๊ดเนี่ยเขาจะออกผลตลอดทั้งปีนะ แต่ว่าช่วงไหนที่มะนาวราคาแพงเราสามารถใช้ส้มจี๊ดทดแทนมะนาวได้นะ นำไปปรุงน้ำพริกกะปิอร่อยแทนน้ำมะนาวเพื่อนๆลองทำดูนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wiwi63 Channel ไว้เลยนะคะ